Breathe in, breathe out.
สวัสดีครับ ครูกบ ในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน สามเสาหลักคือ เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม หนึ่งอัตลักษณ์หนึ่งวิสัยทัศน์ รวมเป็นหนึ่งชาติประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ด้วยการบริหารจัดการความมั่นคงทางทะเล เพื่อก้าวเข้าสู่ความเป็นสากล ธงสมาชิกประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน รวงข้าวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของชาติสมาชิกประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และมีกฎบัตรเดียวกัน ซึ่งในปัจจุบันปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศบรูไนได้รับเกียรติให้เป็นประธานเศรษฐกิจอาเซียน และประธานกองเรืออาเซียน ในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน กองทัพเรือจะไม่มีการทำสงครามขนาดใหญ่และยุทธนาวี มีแต่การบริหารจัดการความมั่นคงทางทะเล เพื่อก้าวเข้าสู่ความเป็นสากล ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ หนึ่ง แดงน้ำตาลเถื่อน สอง ออย น้ำมันดีเซลเขียว เถื่อนกลางทะเล สาม วิสกี้ ซิกาเรต สุรา บุหรี่ สี่ Human Language การค้ามนุษย์ ห้า Law Language การกระทำผิดกฎหมายทางทะเลต่างๆ ภารกิจของกองทัพเรือ หนึ่ง Patrol ลาดตระเวน สอง Search ตรวจค้น ตรวจเยี่ยม สาม Rescue ช่วยเหลือผู้ประสบภัย สี่ Workshop การปฏิบัติการร่วมอากาศยานรับส่งสิ่งของทางดิ่งกลางทะเล จุด choke point ที่หนึ่ง ประเทศสิงคโปร์ มีกองกำลังนานาชาติดังต่อไปนี้ หนึ่ง ซี แคป สอง รีแคป สาม กองกำลังเฉพาะกิจ ซี เอ็ม เอฟ หนึ่งห้าหนึ่ง สี่ กองเรืออาเซียน จุด choke point ที่สอง ประเทศเมียนมา ท่าเรือทวาย มีอู่ต่อเรือด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเกิดเส้นทางเดินเรือใหม่มหาสมุทรอินเดีย ในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ผบทรอาเซียนในแต่ละประเทศ ผบทรในแต่ละประเทศ จะผลัดกันขึ้นดำรงตำแหน่งในแต่ละปี เพื่อรองรับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ และสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนต่อไปครับ
เป็นไงมันไม่กล้าไปละ
โบราณว่าเป็นข้าจอมกษัตริย์ ราชวัตรต้องเพียรเรียนรักษา ท่านกำหนดจดไว้ในตำรา มีมาแต่โบราณช้านานไกล หนึ่งวิชาสามารถมีอย่างไร ไม่ปิดไว้ให้ท่านทราบทุกสิ่งสรร หนึ่งกล้าหาญทำการถวายนั้น มุ่งมั่นจนสำเร็จเจตนา หนึ่งมิได้ประมาทราชกิจ ชอบผิดกริตรึกมันศึกษา หนึ่งสัตย์ซื่อถือคำจัญญา เพื่อสมาทานสิ่งไว้มั่นคง หนึ่งเสงี่ยมเจียมตัวไม่กำเริบ เอื้อเอิบยิ่งเย